สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง สามร้อยหกสิบ องศาหลอน ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่มิติแห่งความลี้ลับ เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ และเหตุการณ์สุดสยองที่ยากจะอธิบาย สำหรับค่ำคืนนี้ขอเชิญคุณผู้ฟังเตรียมตัวเตรียมใจ เพราะเรากำลังจะพาคุณไปพบกับเรื่องราว ฝนตกจับกบในคืนหลอน คืนที่ธรรมชาติดูเหมือนจะเล่นตลกร้าย เสียงฝนตกกระหน่ำกลางทุ่งนา กับเสียงกบร้องระงมในความมืด แต่มันไม่ใช่แค่กบที่รอเราอยู่ในความมืดนั้น คุณพร้อมหรือยังที่จะฟัง ถ้าพร้อมแล้ว ปิดไฟใส่หูฟัง แล้วหลอนไปพร้อมกันเลยครับ ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน ต้นกับเบียร์สองเพื่อนสนิท ออกไปหากบที่ทุ่งหลังวัดร้าง เพราะเชื่อว่ากบช่วงฝนแรกนั้น เนื้อนุ่มอร่อย ทั้งคู่หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พกไฟฉาย ถุงปุ๋ย และลุยลึกเข้าไป โดยไม่สนคำเล่าลือว่ามีคนเคยหายไปในทุ่งนี้ มึงดูดิ กบเต็มเลย ต้นชี้ไปยังบ่อเก่าใกล้ศาลไม้ผุ ที่มืดทึบ เบียร์ลังเลเล็กน้อย เพราะเคยได้ยินเรื่องผีสาวจมน้ำตาย ที่นั่นเมื่อสิบปีก่อน ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วมา พร้อมกับกลิ่นเหม็นอับคล้ายกลิ่นเนื้อเน่า หรือของเน่าเปื่อย ไฟฉายของต้นก็กระพริบทีๆแล้วดับลงกระทันหัน เฮ้ย มึงได้ยินเสียงปะ เบียร์กระซิบ เสียงกบที่เคยร้องดัง กลับเงียบสนิทเหมือนมีบางอย่างกำลังเงี่ยหูฟังพวกเขาอยู่ เสียงฝีเท้าสเปะสปะเริ่มเดินวนรอบๆพวกเขา ทั้งคู่หันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นใคร จู่ๆต้นก็รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ และมีเสียงแหบๆกระซิบข้างหูว่า ช่วยจับกบให้ฉันหน่อย เบียร์ฉายไฟไปที่บ่อ เขาเห็นผู้หญิงผมยาวเปียกโชก นั่งหันหลังอยู่ เขาเอามือควักอะไรบางอย่างขึ้นมาจากน้ำ แล้วค่อยๆหันหน้ามาหาพวกเขา หน้าเธอแหว่ง เน่าเปื่อย มีตาเพียงข้างเดียว อีกข้างมีแต่โพรงว่างเปล่า ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ในมือเธอไม่ได้ถือกบ แต่ถือหัวคนที่ยังมีเส้นผมยาวพันนิ้วอยู่ มึงวิ่ง ต้นตะโกนทั้งคู่หันหลังวิ่งสุดชีวิต ไม่หันกลับมาอีกเลย ตั้งแต่คืนนั้นเบียร์ก็ไม่เหมือนเดิมเขาเริ่มได้ยินเสียงกบร้องในหูตลอดเวลา แม้ในวันที่ไม่มีฝน บางคืนเขาพูดละเมอว่า ฉันอยากได้อีกตัว และเช้าวันหนึ่ง ต้นตื่นขึ้นมาแล้วพบถุงปุ๋ยวางอยู่หน้าบ้านข้างในเต็มไปด้วยกบ ที่ตายตาเปิดโพรง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ฝนตกจับกบในคืนหลอนถ้าชอบช่วยกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ